วัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับมันนะ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับคุณยายอีกแล้วนะครับสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับคนน่ะบ่สนใจเลย บ่สนใจเลย พี่นาริน pick up strawberry สุกสองลูกนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคนชีวิตประจำวันแม่ปางและน้องณลินเช่นเก่าเช่นเคยเนาะค่ะเนาะแต่ละวีแต่ละวันก็จะ ประมาณนี้ทุกวันค่ะ ไม่มีอะไรมากมายเนาะค่ะชีวิตประจำวันก็คือชีวิตประจำวันนั่นแหละค่ะ วันๆก็วนเวียนอยู่อันที่เดิมจุดเดิมนี่แหละค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะไปกันเลยค่ะ วันนี้ได้กาแฟใส่นมนะคะ ใส่นมแค่นั้นค่ะ ผมครับผมว่าไงลูกว่าไงครับ ว่าไงลูกว่าไง อยากเดินนะลูกนะอยากเดินฮายสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนลูก น้องหมากุกกี้ น้องหมากุกกี้กับหลานหน่อย เลี้ยงหลาน เลี้ยงหลานค่ะวันนี้โอ้ยพริกกำลังแดงเลยค่ะ พริกกำลังแดงเลยเนาะลูกกันเนาะครับผม ครับผม สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับ ค่ะบรรยากาศนอกบ้านกำลังดีค่ะ พริกค่ะพริกพริกพริก กำลังสุกแดง พิมพันธ์กลลงกระถางก่อนกวางจะจ้ำ ก่อนกวางจะกระโดดเข้าสวนค่ะเลยรอด ไม่รู้ว่ากวางกินต้นพริกหรือเปล่าไม่รู้เนาะค่ะนะแต่ว่าตรงนั้นก็บ่เห็นกินได้แล้วค่ะนะที่แม่บ้านลงตรงนั้นนะคะ ดูดอกไม้อะ พริกกำลังออกเดี๋ยวจะเอาเข้าบ้านละค่ะคุณน่ะเสียงหลาน เสียงหลานมัน เสียงหลาน ดูเนาะกำลังคุยค่ะ คุยกำลังเก่งเลยนะ กำลังหัดออกเสียงค่ะ หัดออกเสียง เสียง แดงสุกสวย โอ้ยอันซ้อนสีดอกไม้เนี่ย อันซ้อนสีดอกไม้ ไฮเดรนเยียแลมไลท์ทีนะคะ แลมไลท์ที ชื่อของเพิ่นแลมไลท์ค่ะ พี่นารินเลิกเรียนมาแล้ว Go get strawberry my love let's go the front door front porch let's go ปิดประตู for mommy ก่อนลูกปิดประตู
Oh my god.
Oh my god ใส่กับบ่ได้เนาะ โอ้ย There's the strawberry right here, my love. We can light turn. There. By the chili powder. Right there, my love. สตรอเบอรี่สุกละสองลูกนะ See? Pick up, my dear. พี่นาริน pick up strawberry สุกสองลูกนะ ลูกสวยด้วย เหลือจาก โอเค too if you want pick up. เด็ดเลยลูก พูดไทยแน่ พูดอีสานแน่ อู้ thank you, my love. ให้แม่ลูกนี่ค่ะ Let's go. อากาศร้อนค่ะ ร้อนหน้าบ้าน หน้าบ้านอากาศร้อนค่ะ ล้างให้มามีด้วยลูก อู้ ไปปิดประตูให้มามีด้วย
Can you go close it?
Yeah. บรรยากาศร้อนร้อนนอกบ้านวันนี้ บรรยากาศร้อนแม่นบ่ลูกร้อน แป๊บเดียวจะเข้าไปหาของกินแล้วนะลูกกันเนาะ โอ้ยนะ ห้องเก็บอาหาร เห็นไหมจ่องใหญ่เลย Cookie, come here. Cookie, come. Cookie, come. Come, Cookie, come. Come see baby. See baby. Go, Grandpa.
Take an April to the dentist, okay? You'll go there soon when you have some teeth, okay?
Yeah.
When you have some teeth, you'll go. Okay?
Bye, Apple.
Bye.
Bye, Grandpa. Say bye, Luca. Bye, Grandpa. แม่มารับแล้วลูกอะ ลูกอะแม่มารับกลับบ้านแล้วเว้ยเฮ้ยมันเฮ็ดหยังวะหั่นน่ะ เต็มปากเต็มคำเนาะลูกอะเนาะโอ้ยคักแฮงเลย กินบ่เหลืออีหลี เห็นเฮากินหยังกินเบิดทุกอย่าง
No. No.
อือฮึแซ่บอร่อยไหมครับ ลูกอะอร่อยไหมลูกฮะอร่อยไหม
อร่อย
แม่ลูกแม่มารับแล้วลูกอะ ลูกอะแม่มารับกลับบ้านแล้วเว้ยเฮ้ยมันเฮ็ดหยังวะหั่นน่ะ เต็มปากเต็มคำเนาะลูกอะเนาะโอ้ยคักแฮงเลย กินบ่เหลืออีหลี เห็นเฮากินหยังกินเบิดทุกอย่าง
No. No.
อือฮึแซ่บอร่อยไหมครับ ลูกอะอร่อยไหมลูกฮะอร่อยไหม
อร่อย
กี้ลูกกะกลับบ้านแล้วกุ๊กเอ้ยเศร้าแล้วเนาะที่นี่บ่มีเพื่อนเล่นออกไปเดินนอกบ้าน
มื้ออื่นมาใหม่เนาะ
นะอันลูกกะกลับบ้านแล้วเด้อครับพี่ๆครับลูกกะกลับบ้านแล้วครับพุ่นน่ะโอ้พี่การเดียวพี่การเด้อ กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้วกุ๊กกี้
กลับบ้านกลับบ้าน
ลูกกะกลับบ้านแล้วเว้ยมื้อมาหายายใหม่เนาะ มืออื่นมาหายายใหม่เนาะกลับเนาะเอ้ยยิ้มหวานๆก่อนลูกยิ้มหวานๆให้พี่ๆยิ้มหวานๆให้พี่ๆก่อนลูกยิ้มหวานๆเอ้ย ยิ้มหวานๆก่อนลูก ทำเป็นงง เฮ้ยทำเป็นงง เฮ้ยทำเป็นงงเว้ย bye bye ลูก bye bye กลับบ้านละ เอ๊ะ เก๋ๆเอ้ย
อืม
กลับบ้านแล้วเว้ยหลานชาย พรุ่งนี้มาใหม่เนาะลูกเนาะ
อือหือ
กุกกี้บ่ต้องเศร้าใจลูกกุกกี้บ่ต้องเศร้าใจ
เชื่อหนักอีกแล้ว
bye ลูกา
เดี๋ยว bye bye ครับคุณยายเจอกันพรุ่งนี้ครับผม
bye ปุ๊บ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 แซ่บบ่คะนะ
บาย
อร่อยไหมนะฮะ อร่อยไหมนะฮะ
บ่สนใจ
bye กุกกี้ window กุกกี้ window window กุกกี้
บายคุกกี้
ไปละเอื้อย เอื้อยกับหลานไปละ
บายบาย
bye window กุกกี้ window สองเอื้อย กับหลานกลับบ้าน กุกกี้กิจวัตรประจำวันก็จะประมาณนี้แหละนะไปละ bye ลูกกะ bye กลับบ้านแล้วหลานชายแดดดีดีค่ะวันนี้ ลูกสาวคนโตมารับแล้วค่ะ ไปแล้ว มาใหม่พรุ่งนี้ ได้เวลาเข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วค่ะวันนี้จะทอดไข่มะเขือยาวที่ไปเก็บมาเมื่อวานเนี่ยแล้วก็จะ ทอดหมูค่ะแล้วก็ จะ ตำแตงค่ะอาหารง่ายๆค่ะ น้องณลินชอบกินแบบนี้ค่ะถามว่าจะให้แม่ทำอาหารอะไรอาหารเย็น คิดบ่ออกสักคนค่ะแม่บ้านเลยจัดเมนูแบบอีสานอีสานบ้านเฮาเลยค่ะไป เข้าครัวกับแม่ปางกันค่ะทอดไข่ ใส่มะเขือยาวยังมีอีกอยู่นะคะแต่ว่าลูกเล็กค่ะ วันนี้อาหารเย็นมาแบบเมนูง่ายๆค่ะตำแตง หมูทอด มะเขือยาว ทอดไข่ค่ะเก็บมาจากสวนหลังบ้านก็เอามาจัดแจง ทำเมนูง่ายๆค่ะวันนี้เมนูง่ายเลยค่ะอาหารเย็นแสนง่ายแสน ง่ายกินง่ายอยู่ง่ายกับครอบครัวแม่ปางและน้องณลินนี่แหละค่ะ หลานชาย กลับบ้านแม่บ้านก็อยู่บ้านกับน้องหมากุกกี้สอง แม่ลูกส่วนพ่อบ้านกับน้องลินออกไป นอกบ้านนะคะพาณลินไปหาหมอฟันค่ะ หมอฟันเขานัดหมอฟันนัดประจำปีนะคะทุกๆปีค่ะ พาน้องหมาออกมาเดินหน้าบ้านกัน No. No barking. Mommy say no. บรรยากาศแดดดีดีค่ะวันนี้ อยากให้ดูค่ะ ทุกช็อตทุกมุมเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ก่อนที่จะไม่ได้ดูค่ะ เพราะว่าใบไม้ร่วงจะมาแล้วค่ะ ดูพริกสุกงามมากเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามา support และให้กำลังใจแม่ปางและน้องณลินตลอดทุกคลิปที่ลงนะคะเนาะ เจอกันพรุ่งนี้นะ เพื่อนๆที่รักจ๋า กุกกี้ come on come on girl กุกกี้ come on แดดร้อนว่าจะไปเดินสักหน่อย แดดกำลังร้อนเลยค่ะ แดดจ้ามากนอกบ้าน แดดจ้ามากค่ะ นอกบ้านวันนี้ เข้าบ้าน บาย ไปจริงๆแล้วค่ะ